รถหาเรื่องให้รถเลอะเล่นๆนะ โอ้โหนี่ เต็มเบาะพอดีเลยนะเล็กยาวเบื้อยนะตัวนี้ เต็ม นี่ไปเขา25 เต็มเบาะเลย ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ติดเข้าเอาหูหลุดด้วย โถ่ สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมและนานานักตกปลาทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมเก่งนะครับช่อง Fish Battle นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่บ่อขุด หน้าดิน แถวบ้านนะครับที่เขากำลังจะถมแล้วนะ ก็มาตีชะโดจิบกันนะครับ วันนี้มาแต่เช้าเลย เช้าตรู่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาล่าปลาช่อนปลาชะโดกันนะครับมีเวลา2 ชั่วโมงตอนเช้าก่อนไปทำงานนะครับ ก็สำหรับนานาท่านไหนที่เพิ่งเข้าชมครั้งแรกก็รบกวนกด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าอย่างไรวันนี้พร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยครับผม Fish Battle ครับ ไปครับนาล่าปลากัน ต้องรีบนะมีเวลาน้อยมากไปลุย วิ่งว่ะ ทันไหม ทันไหมทันไหม อุ้ยนี่ไง นี่ กลับ ตัวเมื่อกี้ที่จิบนั่นไง ตัวเมื่อกี้แหละ โอ้ยเสียดายจิบตรงนี้เป็นฝูงเลย เดี๋ยว ทำไมไม่เอาวะ แต่ นี่ตัวมันเล็กไปวะ ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ปิดกล้องผมเอาหูหลุดด้วย โอ้ โถ่เอ้ย ปิดกล้องปุ๊บมันเอาเลย โอ้โห เสียดาย โอ้ โหโคตรเสียดายอะปิดกล้องปุ๊บตีปั๊บมันเอาเลยโอ้โหเซ็งมากเลยแล้วหลุดด้วยนะ โอ้ หาแต้มใหม่ นี่ไงครับ สับสับเลยสับเลยสับ สับเลย ศูนย์ศูนย์ สับเลย ลง ไม่ให้มึงลงหรอก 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 อัดบอกว่า เฮ้ย อัดหรือเปล่าวะ อัดเถอะเจ้าพระคุณโอ้โหสุดยอด เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมโอ้สุดยอด คิดว่าจะไม่ทันนะครับผม ทันพอดีเลย จุดนัดพบ โห สุดยอดชะโดจิบ ยามเช้าครับผม นี่ ไซส์นี้ ประมาณ โอ้โห นี่นะบลุ่มเลย Fish Battle ครับผมปลาจิบยามเช้าครับผม กัดตุ้มเลย ปลาถ่ายรูปโดน รามถ่ายรูปโดน นี่ครับผม สุดยอด เอาใกล้ก็บี กลัวไม่เห็นเอาใกล้ก็บีนี่ หางไง จริงนะครับ กัดเหยื่อนี่นะครับใจแอนโกนะ เป็นไซส์ปลาช่อนนะแต่ผมว่าชะโดมันกัดดีนะ จริง เพราะชะโดมันกัดดีมากเลยตัวนี้ไซส์มันพอดีนะแต่มันก็เสี่ยงนะที่มันจะอมเข้าไปเลยอะนะแต่เรากอเร็วหน่อยมันก็อาจจะกัดแค่หางนะครับ ตัวนี้นี่ข้างหน้าเลยนะตีจิบ จิบกลับผมว่าคิดว่าไม่ทันแล้ว จะตูมเอาเลยเบ็ดใช้ได้ครับแข็งแรงนะ ยังแข็งแรงดีอยู่นะ นี่ ใจแอนโกนี่ ไง เป็นเหยื่อที่ผมชอบอีกตัวเลยนะ เนี่ย มันกัดไปวันนี้ หนึ่งตรงนี้ผมไม่ได้อัดนะผมไม่ได้กดถ่ายนะมันกัดผมปิดกล้องปุ๊บผมตีไปมันกัดเลยนะ แล้วก็ มีนูนมา ส่วนตัวนี้ก็อย่างที่เห็นในคลิปนะครับ พัวไปก็ตุ้มเลยนะลมมาพอดีเลย
โอ้ลืมไปว่าเหยื่อ ไอ้นี่ในนี้มีนี่หว่าแต่มันเป็นเหยื่อ
รถหาเรื่องให้รถเลอะเล่นๆนะ โอ้โหนี่ เต็มเบาะพอดีเลยนะแล้วยาวเบื้อยนะตัวนี้ โอ้เต็ม นี่ไปพอ25เต็ม
มันได้เนี่ยอาจารย์
เต็มเบาะเลย
ผมไม่มีเหยื่อตีอ่ะ
ก็วันนี้ก็ได้1แต้มนะครับว่ามีกัด 2-3 ตัวนะกัดหลุดไปตัวหนึ่งนะ
เนี่ยเมื่อวานตอนเย็นผมโดนโดนเหยื่อหมดเลย
สำเร็จสุดยอดครับ หมายนี้รีบมานะก่อนที่เขาจะถมหากันเสร็จนะใครมาได้ก็รีบมานะ โอเค วันนี้ลาไปด้วยประการฉะนี้นะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ เต็มเบาะพอดี